แล้วพวกเราไปกันต่อ หลังจากนี้
อืม
มีแผนดีๆไหมล่ะ
อ่ะ ว่า ผมคิดอะไรออกละ เราลองวิ่งไปตามถนนไหมเพราะมันมีถนนนี่
อืม
ถ้าเราวิ่งเข้าไปตามป่าเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะเจออะไรบ้างก็ได้นะพี่
อ๋อใช่ตั้งแต่ปั่นจักรยานมานะคือมันมีแต่ถนนน่ะคิดว่าน่าจะไปทางถนนน่าจะดีที่สุดนะ โอเค เปิดกล้องเรียบร้อย ไม่รู้ว่าวันนี้จะรอดหรือเปล่านะ อืม
อ๋ออ๋อผมมาแล้ว
อ้าวสวัสดีไปกัน
เราพร้อมแล้วเหรอ
อืมพร้อม
อืม
ตอนนี้เตรียมของมาแล้วเนาะ
อืม
อืม
เอามา
ไป
ไป
อ๋อ
เบาๆด้วยนะฉัน กลัวว่ามันจะเป็นเหมือนเมื่อวานที่ฉันมาแหละ
อืม กลัวเหมือนกันฮะ อืม
คิดว่าจะจะมีใครมาช่วยเราไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ ก็เป็นไปได้ยากอยู่นะ
อ๋อ
อืม
อืม
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย
วิ่งไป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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหเออระวังตกนะ
มีหลุมด้วยนะระวังตกนะ อยู่นิ่งๆไว้น่ะ อยู่เงียบที่สุดนะ
ได้แล้ว
เฮ้ย
แล้วเราอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว
เอ่อ ก็ไม่รู้น่ะ ฉันไม่รู้เวลาน่ะแต่ก็ฉันคิดว่านานอยู่นะ
ใช่ก็ ดูจากระยะเวลาแล้วน่าจะประมาณ ห้าชั่วโมงละ
ฮะ
แค่ประมาณอ่ะ อืมใช่ใช่ มีคนสังเกตไหมหลังจากพฤติกรรมของมันอ่ะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่นี่หรือใครก็ตามอะ
ฮะ
มัน ฆ่าอย่างเดียวไม่ได้กินอะ
เออ
อ่า
ก็ถูกแฮะ
ฮะ สังเกตด้วยเหรอ
เห็นตอนที่เราอยู่บนห้องพักเมื่อคืนนี้ มันมีสัตว์หลงมาตัวหนึ่งเป็นแกะอะแล้วมันฆ่าแกะเฉยๆ
เออ
ฆ่าแบบอยู่ดีก็ฆ่าแต่ว่าไม่ได้กิน
ตอนนั้นฉันไม่เห็นน่ะ ฉันน่าจะนอนไปแล้วน่ะ
อืม
อืม จริงๆก็เป็นไปได้อยู่แล้วอย่างนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วมันจะฆ่าเราไปทำไมล่ะ
อืม
อาจจะ ฆ่าเพราะอยากฆ่าก็ได้มั้ง
ดังนั้น งั้นว่าเราอยู่ที่นี่กันนานเกินไปแล้วไปกันดีกว่า
อืมฉันก็คิดเหมือนกันอะไปเราไปดีกว่า
อันนี้เอาไปเอาไปกินคนละขวด
<laughs> แล้วยังมีอยู่อีกเหรอ
ใช่มีในตัว สิบสามขวด
ฉันคิดว่าเราควรจะ พูดเบาๆน่ะไป
อ่ะ
ช้าๆน่ะ เฮ้ยเสียงอะไรแตก
พอดีฉันร่วง
อ๋อเบาๆน่ะ
อืมทำไมนายทำตัวโง่อย่างนี้วะ
ไอ้ฉันขอโทษไอ้ไว้อะ
เอ๊ะลองละ
งั้นเถอะ
อากาศอากาศไม่น่าสูดเลยอะ
หมอกหนาวมากเลยเนี่ย
นี่คุณ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยวิ่ง
เฮ้ยวิ่ง
มองหลังอย่ามองข้างหลัง
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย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  โอ้ยกล้อง เออ หวังว่ากล้องจะไม่เป็นไรนะดันตกซะได้ ฮะ
เฮ้ยวิ่ง
เฮ้ย
วิ่ง
ตัวตัวตัวบ้าอะไรเนี่ย นี่
ไม่รู้
รอฉันด้วยสิ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าปิดอย่าปิด โอ้ยโอ้ย
นี่นี่ ทางนี้ ขอไปไหมกัน แล้ว ทำอะไรทำไมเหลือ คนเดียวอ่ะ
เขาเสียสละตัวเองเพื่อฉันนะให้ฉันหนีออกมา แต่ว่า ตอนนี้ไม่ใช่เวลาต้องคิดถึงคนตายหรอกนะ เรารีบหนีกันก่อนเถอะ
อืม ก็ได้
โอ้ยเฮ้ยปีศาจ
โอ้
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา ปีศาจ โลกนี้มันโลกอะไรกันไม่รู้ แต่ปีศาจเต็มไปหมดเลย
รายงานข่าวในวันนี้นะคะ เราเพิ่งได้ข้อมูลของบุคคลเข้ามาค่ะ นั่นคือคดีของคุณไทม์และคุณเวฟที่ได้หายตัวไปเมื่อสองเดือนก่อนค่ะ ซึ่งมันนั้นก็ได้เชื่อมโยงกับคดีของคุณออมที่หายไปเมื่อหนึ่งปีก่อนค่ะ ทั้งวันและเวลา คือเวลาเดียวกันและวันเดียวกันพอดีเลยค่ะ ถ้าใครเจอเบาะแสโปรดกรุณาแจ้ง โอ้ยไอ้เหี้ยโอะ เลือดเลือดก็แล้วก็กล้อง ช่างแม่งแล้วกันกูเอากล้องก่อนเลย อะไรวะเนี่ย มีวิดีโอเหรอ ก็อืมน่าสนใจนะ แต่แบบ เออ ต้องไปหาดูที่อื่นแล้วว่าแม่ง